ตัวเลข 999 ยังบ่งชี้ว่า คุณเองก็เป็นหนึ่งในผู้อุทิศตนเพื่อแสงสว่าง หรือที่รู้จักกันว่า Light Worker สวัสดีครับ กลับมาที่เรื่องของ Angel Number หรือการเห็นตัวเลขที่ซ้ำๆนะครับ ครั้งนี้ว่ากันด้วยตัวเลข 999 เพราะการที่คุณเห็นตัวเลขซ้ำๆ เช่น 1111 222 333 หรืออาจจะเป็นชุดตัวเลขที่มีลักษณะเป็นแพทเทิร์น บางทีมันอาจไม่ใช่แค่ความบังเอิญ เพราะจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือเทพเทวากำลังพยายามสื่อสารกับคุณ เพื่อให้กำลังใจ ให้ความหวังในห้วงเวลาที่เหตุการณ์ต่างๆ ดูเหมือนไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ ในซีรีส์นี้นะครับ ผมเล่ามาจนถึงเลข 9 แล้ว ถ้าคุณอยากฟังตัวเลขอื่นๆ ให้กลับไปดูในส่วนของ playlist นะครับ เอาละครับ ตัวเลข 9 เป็นตัวเลขมหัศจรรย์ที่มีความลับซ่อนอยู่มากมาย ตัวเลขนี้มีพลังที่สอดคล้องกับกฎแห่งจิตวิญญาณจักรวาล หรือใช้ภาษาอังกฤษว่า Universal Spiritual Law เกี่ยวข้องกับมุมมองที่สูงกว่า การมีความเมตตากรุณา การมีหน้าที่ มีความรับผิดชอบบางอย่างต่อโลก หรือดำรงตนเป็นผู้นำโดยผ่านการกระทำอันเป็นแบบอย่างแก่ผู้อื่น รวมไปถึงการสิ้นสุดเพื่อเริ่มต้นใหม่อีกด้วย เมื่อตัวเลข 999 ปรากฏมาเป็นชุด มันบ่งบอกถึงการเริ่มต้นใหม่ ดังที่ประตูบานเก่าได้ปิดลงแล้ว และเมื่อประตูบานใหม่ได้เปิดออก วงจรในชีวิตบางอย่างของคุณก็ได้จบลงไป หรือจำเป็นที่จะต้องจบสิ้นลง การจบสิ้นลงนะครับ อาจจะเป็นในแง่ของความสัมพันธ์ต่างๆ การงาน อาชีพ ฐานะ หรือจะเป็นการเปลี่ยนแปลงใดๆ ที่จะส่งผลใหญ่แก่ชีวิตของคุณ แต่ไม่ว่าผลของการเปลี่ยนแปลงนั้นจะเป็นอย่างไร ให้ตัวคุณนะครับ ตระหนักว่ามันกำลังจะพาคุณไปอยู่ในจุดที่ตั้งเป้าหมายในการมาเกิด หรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า life purpose ซึ่งเป็นสิ่งที่วิญญาณของคุณ รวมทั้งเหล่าผู้ชี้แนะ ผู้ช่วยเหลือได้เลือกกันมาก่อนแล้ว บางครั้งหากชีวิตของคุณประสบความยากลำบากเป็นเวลานาน ชุดตัวเลขเหล่านี้ได้บ่งบอกว่า วันใหม่กำลังมาถึงแล้ว นอกจากนั้นตัวเลข 999 ยังบ่งชี้ว่า คุณเองก็เป็นหนึ่งในผู้อุทิศตนเพื่อแสงสว่าง หรือที่รู้จักกันว่า Light Worker และถึงเวลาที่จะต้องก้าวออกมา ลงมือทำอะไรบางอย่างเพื่อตนเอง เพื่อสังคม เพื่อโลกใบนี้ สิ่งที่คุณจะลงมือทำนะครับ อาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรนักก็ได้ ให้คุณใส่ความปรารถนาดีอาจจะเป็นในงานที่คุณทำอยู่ในปัจจุบันแล้ว ค่อยๆก้าวไปทีละนิด แต่อย่าหยุด แล้วเส้นทางจะค่อยๆเผยตัวออกมาเอง ผู้อุทิศตนเพื่อแสงสว่างนั้นนะครับ ชีวิตที่ผ่านมาและชีวิตต่อๆไป อาจจะต้องเกี่ยวข้องกับการฝึกฝน ส่งต่อ ฝึกฝน ส่งต่อ วนเวียนไปเรื่อยๆ สิ่งเหล่านี้เป็นงานที่ไม่มีวันหยุด คุณอาจจะได้พักบ้าง อาจสุขสบายทางกายได้บ้าง แต่คุณจะได้เห็นสัจธรรม และความสุขแบบโลกอาจจะทำให้คุณพอใจได้ในระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น แต่จะไม่ทำให้คุณอิ่มเต็มอีกต่อไป ชีวิตของคุณอาจประสบความยากลำบาก หรือได้รับความสุขสบาย แต่คุณจำเป็นต้องเลือกการทำงานทางจิตวิญญาณควบคู่ไปด้วย ไม่อาจที่จะละทิ้งได้เลย เมื่อตัวเลข 999 ปรากฏ จงแสดงพลังที่คุณมีต่อโลกใบนี้ ให้ได้รับการรับรู้ เป็นตัวของตัวเอง ซื่อตรงต่อความรู้สึก แต่ก็ตระหนักว่ามนุษย์นั้นแตกต่างกัน และความพร้อมของคุณนั้นก็มีไม่เท่ากัน จงเป็นความรักให้มากที่สุด หรืออย่างน้อยก็ไม่ถึงกับรังเกียจใคร คุณอาจเล่นบทบาทใดๆตามที่โลกมอบให้บ้างก็ได้ เช่น โกรธได้ ดุได้ ต่อว่าผู้อื่นบ้าง ตามสมควร แต่ในใจต้องเป็นกลาง พึงระลึกไว้ว่านี่ไม่ใช่คุณ ทุกสิ่งมันเป็นเพียงชั่วคราว จงมองเพื่อนมนุษย์ด้วยการเลือกความเมตตาเป็นอันดับแรก ภายในตัวคุณมีพรสวรรค์ที่ซุกซ่อนอยู่มากมาย แต่คุณเองก็อาจจะไม่รู้ หากไม่เลือกการลงมือทำไปก่อน เป็นเรื่องปกติที่คุณอาจมีความวิตกกังวล หวาดกลัว หรือไม่แน่ใจ เมื่อความเปลี่ยนแปลงมาเยือน แค่รับรู้มัน ยอมรับมัน เมื่อคุณเดินทางต่อไปเรื่อยๆ ทุกอย่างจะเข้ารูปเข้ารอย และเมื่อวันนั้นมาถึง คุณจะมองย้อนกลับไปและบอกได้ว่า ดีแล้วที่ความเปลี่ยนแปลงได้เกิดขึ้น สำหรับผมนะครับ ตัวเลข 999 คล้ายสัญญาณของพระโพธิสัตว์มากๆ หน้าที่นี้สำคัญมากในยุคปัจจุบัน เพราะมีคนจำนวนไม่มากนักที่เลือกเส้นทางนี้ แต่จำนวนก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จงเดินหน้าต่อไปครับ ด้วยความเบิกบานและเพื่อนร่วมทางก็จะค่อยๆปรากฏขึ้นในชีวิตของคุณ เอาละครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามมาถึงตรงนี้ แล้วอย่าลืมกด Subscribe เพื่อกลับมารับชมคลิปเพื่อเป็นทางลัดในการเรียนรู้ของคุณ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ